การสร้างเนื้อหาประกอบหน่วยการเรียน ขั้นตอนแรกไปที่แถบเมนูงานของชั้นเรียน คลิกสร้าง จะปรากฏเมนูย่อยลงมา คลิกเลือกเนื้อหา ให้กรอกชื่อในส่วนของเนื้อหา กรอกคำอธิบาย สามารถกรอกหรือเว้นไว้ก็ได้ เมื่อมาทางด้านขวาจะพบคำว่าสำหรับ ให้เลือกมอบหมายงาน สามารถเลือกได้มากกว่า 1 ชั้นเรียนต่อครั้ง สามารถระบุนักเรียนเฉพาะบางคน หรือให้นักเรียนทุกคนในชั้นเรียนเห็นโพสต์ได้ เลือกหัวข้อหน่วยการเรียนสำหรับเนื้อหานี้ กลับมาทางด้านซ้ายของหน้าจอ ไปที่ปุ่มเพิ่ม เมื่อคลิกที่ปุ่มเพิ่ม จะมีเมนูย่อยลงมา ให้เลือกรูปแบบการแนบไฟล์แบบต่างๆ เมื่อทำการกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มโพสต์อยู่ทางด้านขวาบน เลือกรูปแบบการโพสต์ที่ต้องการ และกดปุ่มโพสต์ได้ในทันที หลังจากนั้นจะปรากฏเนื้อหาที่โพสต์ลงบนหน้าสตรีมของชั้นเรียน